นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนอาจยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่ตลอดเวลา ว่าการวอร์มเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางนั้น ถือว่าเป็นการถนอมรถอย่างหนึ่ง แต่กับคนบางคนบอกว่าการวอร์มเครื่องยนต์นั้นเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุ เพียงแค่ขับรถช้าๆประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องยนต์แล้ว เมื่อมีการแบ่งเป็นสองพรรคสองฝ่ายแบบนี้ สรุปแล้วแบบไหนจะลวงโลกหรือแบบไหนจะเป็นข้อเท็จจริงกันแน่ วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ตามหลักข้อเท็จจริงในการวอร์มเครื่องยนต์ ก็ยังถือว่าจำเป็นต้องได้รับการวอร์มเครื่องยนต์ก่อนเริ่มการใช้งานอย่างเต็มที่ แต่ในการวอร์มเครื่องยนต์ไม่เพียงแต่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไปเปล่าๆ เพราะเราสามารถขับรถได้แม้ว่ากำลังวอร์มเครื่องยนต์อยู่ก็ตาม ในขณะที่กำลังวอร์มเครื่องยนต์อยู่ สิ่งที่ไม่ควรทำนั่นก็คือ ไม่ควรใช้รอบเครื่องยนต์สูงเกินไป ในขณะที่เครื่องยนต์กำลังเย็นอยู่ ควรใช้รอบเดินเบาเพื่อขับไปอย่างช้าๆก่อน หากเป็นรถยนต์เกียร์อัตโนมัติ เราจะต้องสังเกตเห็นไฟเตือนน้ำยาหล่อเย็นที่โชว์บนหน้าปัดในรถยนต์ของเราได้ ซึ่งเป็นเข็มอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น อยู่ในระดับกลางเมื่อไฟเตือนดับลง เราจึงจะสามารถใช้ความเร็วรอบได้ตามความต้องการ เพราะฉะนั้นถือว่าการวอร์มเครื่องยนต์แบบการขับรถไปแบบช้าๆนั้น ก็ไม่ได้มีความผิดอะไร และไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แต่การวอร์มเครื่องยนต์อยู่กับที่นั้น เป็นการทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยไม่ใช่เหตุ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ